พวกเราคือเหล่าสหายที่พร้อมจะก้าวไปจนสุดทาง
ช่วยด้วย
กำลังมา
เมื่อความพ่ายแพ้อยู่ไม่ไกล ทุกคนก็พร้อมที่จะเสี่ยง
ขอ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 ทานลูกอัจฉริยะ เอ้ย
แม้ว่าจะต้องเจ็บช้ำหรือสาหัสแค่ไหนก็ไม่เคยหวั่นเกรง
หยุดหยุด
ออนเจย
ขอโทษ
funny moment
อุบาท
เพราะนั่นแหละคือพวกเรา แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อ
ไว้น้องน้องมีโหมดที่สามารถสนองความแค้นได้โหมดนั้นชื่อว่า Blackjack
หืม
จริงจริงเหรอ
เฮ้ยน่าสนใจนะน่าสนใจน่าสนใจ
จริงเหรอ
ว่าใครชอบใครปวดให้คนนั้น
หวังว่าเปิดมาไพ่จะไม่สิบนะครับ
อืมมัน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 ได้ด้วยเหรอไปแรก
ได้ครับ
ไม่ใบแรกได้มากสุดแค่ห้า
อ๋อ
ยกเว้นว่าจะยกเว้นว่าจะเปิดใบสองมาด้วย
อ๋อถ้าใบสองนั้นเจอแน่นอน อาจจะเจอเลยอะ
โรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอ
ปกติไม่น่าจะมีใครออฟให้สองไป
มี
เยอะเยอะ
มันมีมันเชื่อแต่มันมี
มีคนหนึ่งครับ มีคนหนึ่งครับ
โอ้ ไหนบอกว่าสุดได้แค่ห้าไงคะ
ไม่ใบแรกได้มากสุดแค่ห้าใบที่สองไม่รู้
จะได้สิบ
โอเคงั้นงั้นรู้แล้วว่าใครเป็น hunter
อ่าทำไมมันได้เยอะขนาดนี้โดนเจิมเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหผู้คุมเกม
โดนเจิมเลยเหรอเนี่ยแอนนี่แอ
ของ
ว้า
นนี่
ยา
แอนนี่
ไม่ทันได้เล่นเลย
ไม่นะพี่เพชรน้องน้องไม่ได้ปกป้องพี่เพชรชิบหายแล้ว
แล้วคือแบบมันไกลจริงๆนะคือแบบไกลมากอะ
จริงพี่ตะโขอะ
จริง
ฮิวเพื่อนนี่ฮิวเพื่อนนี่ได้พลังมิตรภาพปะ
ไม่มี
อืม friendship is friendship friendship
พี่อายน้อง
friendship is magic
เอด้าตานั้น จากแต่น้องอาจจะโดนดึง
โดนก็บ้าแล้ว
โอ้ยเหี้ยยังมุมนี้ก็โดนอ่ะ
เราสามารถชนะได้ครับเกมนี้ครับ ถ้าเรามีพลังมิตรภาพครับ
จะไปไหนได้วะ
แม่สองคนเลยนะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ลาก่อนไม่อยู่แล้ว
อย่าเลย อย่าพบฉัน ลากมาหาแอนนี่ฮะ
ใจเย็นครับ
พี่พี่พี่ถ้าน้องต้องล้มอะน้องขอแค่เลขสองนะพี่
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร พี่ไม่จับหรอก พี่เป็นคนดีมากพอ
แต่พี่อุ้มใช่ไหม
ใช่
พี่เป็นคนดีมากพอ ก่อนอื่นนะก่อนจะกูไปจับเขานะตีเขาให้ได้ก่อนอ้าวเอ๊ะทำเสื้อหายจริง
เอเล แอนนี่อย่า
เขาเทไปไหนวะ
ทำเสื้อหายจริง
อย่า
พี่เอเมนครับ อยากได้มิตรพลังมิตรภาพผมไหมครับ <laughs> อย่ายัดไพ่ให้ครับ
ไม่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 อย่า อย่าทำแบบนั้น ไม่ไม่ต้องการมิตรภาพจากใครทั้งนั้น
โอ้มา
โอ้ไอ้ไพ่เวท
ฆ่าฉันเถอะฆ่าฉันเถอะให้เยอะขนาดเนี้ย
ยัดไพ่ ยัดไพ่ให้แบบว่าใกล้ยี่สิบเอ็ดมากขึ้นครับ
อย่าเดี๋ยวมันจะเลยไม่เอาแค่นี้ก็จะเลยเดี๋ยวแล้วนี่อ่ะ
ขอปั่นด้วย คนเดิม
ฆ่าฉันเถอะแล้วให้
ใครได้ใครได้ไพ่ที่ไปอะจุกอะเออจุกแบบจุกเลยอะ
เตรียม
พี่เบสอยู่ไหน
อยู่นี่ลอยอยู่
รออยู่
ลอยอยู่ลอยอยู่
พี่เบสน้องจะช่วยพี่เอง
ลาลาลอยลาลาลอย
โอ้ โห
ฉันจะ
แค่นี้มันยังไม่พอใช่ไหมเดินไล่มันยังไม่พอใช่ไหม
เอื้อ
จะช่วยยังไงเดี๋ยวแม่งไอ้หามุมตกไปนะที
อ๋อ
ไม่นะโดนด้วยเหรอ ไม่นึกว่าจะโดนนะนะ
ไม่นะ ไม่นะ
ปิ้วปิ้ว
เอ้ามาจากไหนไอ้นี่พังลูกแม่งเลย
มีคนแอบแซบ
อย่าพังลูกได้อย่าพังไม้เก็บไว้เล่นตอนคนอื่นเป็นฮันมาก
ฉันก็คือฉันก็จะตายก่อนไงประเด็นอะเออจะตายก่อนไงแม่งเอ้
อุ้ย
พี่เพชรน้องช่วยพี่เราเห็นไหม
ย
เย
น้องตก
่
อุ้ยเขาเขาวางกันเขาวางแกล้งแกล้ง
จบเฮไม่รอดลากรทุกทุกคนทุกหมู่เหล่า
อ้าว
ว้า
อืม
พี่สนใจเอาอะมาแรงมาผ่านไหมพี่แบบเสกมาแรงออกมาแล้วก็น้องก็ตก
อย่า อย่าทำแบบนั้นเลย
อย่าอย่า
ไม่นะพี่เบส
เฮ้ย
โห
มีการฆ่าแกกันเกิดขึ้น
มันยังไม่จุกพอเว้ยมันยังไม่จุกพอ
เออเศร้า
เลขสองตรงที่เบกกี้ก็ยังอยู่นะคะ
โห
เฮ้ย
แม
What the hell is this
่
เพชรจะทำพี่เลยนะเขาเป็นอะไรอ่ะบอลบอลอีกแล้วบอลบอลอีกแล้วโอเคเขาไม่เอาฉันโอเคดีมาก
เอาเขาเอาน้องหรือเปล่า
ถูกต้อง
ไหนไหนมิตรภาพที่คุณสานสัมพันธ์กันอ่ะ
ขอเอาแต้มเฉย
ด้วยด้วย
เรียบร้อยแต้มมาแล้ว อือหือ
น้องไม่ได้น้องละ
ไม่
กลับมานี่คนนั้นตัวดี
ไม่
นางตัวดี
ไม่
อ้าวไม่โดน
ไม่ไม่ไม่กลัวปืนเหรอกลัวปืนเหรอกลัวปืน
ว้ายโดน
ไม่พี่มีไพ่ดำนะเว้ยพี่มีไพ่ดำนะเว้ย
นางตัวจือกลับมานี่
พี่มีไพ่ดำนะเว้ย
อ้าว
ไม่
อ้าว ไม่โดนเฉยอ้าวงงใจ แล้วผมไม่เป็นใจเลยเว้ย
อ้าวเพื่อนกูงงจริงๆกูกูกูไม่ชอบระบบปาไพ่ Blackjack เลยอ่ะ
พี่อ้อยกลับมานี่
ไม่นะเออ
ไปผม
โอเค
กำลังจะตกมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ไพ่เวน
โอ้โห
พี่พี่น้องว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัย
ปลอดภัยมันไม่มีใครมาหรอกคิดมาก
เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนปาไพ่ใส่ใส่เพชรใช่ปะ
อ่าไม่ไม่มีนะ
ใช่
ปาไพ่แต่ว่าปาโดนกำแพงแน่นอนเลยฉันเห็น
คือจะบอกว่าเราไม่ชอบระบบปาไพ่ของเกม Blackjack เลยเว้ยเพราะมันเล็งไม่ได้ มันจะเอาเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ที่สุดอะ
เดี๋ยวละ
อ๋อใช่
ฮะ
เราไม่
เหมือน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 ปืนโคออเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ ขนาดนี้ก็ปาพี่เถอะวิน
พี่มันจำเป็นพี่ถ้าพี่ยัดน้องน้องตาย
ไม่นะ
น้องไม่ได้กัดไอก่อนอยู่แล้วตาน้องซื้อแบบรวดเร็วพอโดนดึงปุ๊บน้องกดซื้อไพ่ดำกดยัดเลย
เดี๋ยวนะฉันว่านะลุกสี่วินลุกสี่ขอแต้มหน่อยขอแต้มแต้มหน่อยขอบคุณ
ด้วยด้วยผมโดนย่ำยี
เป็นผู้ชมที่ดีมองจากข้าง
อ้าวโดน
แม่งเลย
บน ตาย
เกิดอะไรขึ้น
อ้าวไม่ตาย
เอ้าทำไมไม่ตายอ๋อ
เอ้าชิบหาย
โห
เหี้ยแล้วไงพี่ไอกลับมานี่
ปล่อยเราไป
โห ไปดีกว่าครับตรงนั้นนะครับ
ปล่อยเราไป
อย่าไปยุ่งกับตรงนั้นเลยครับ
อย่าทำ
ตรงนั้นเขานัวเนียกันมากครับ
ไม่ไม่ถูกใจเอามือติดปืนไปหน่อยละรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำหน่อยสิ
อุ้ยทางหนีที่ไล่แป๊บทาง
โหมันเกิดขึ้นไวมาก
ทางหนีที่ไล่แป๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับไม่ออกเสียใจว่ะ
โอ้
ลาก่อนครับไม่อยู่แล้ว
โอ้ บวกบวกโอ้เดี๋ยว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 บวกเก้าโอ้ my god แม่งเอ้ย
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย
แม่ง
ตายด้วยกัน
ไม่ใช่
เอ้ย
เถอะ
ใครมันบังอาจแล้วบวกเก้ามันเอาสิบใส่มือแล้วเขาก็เอาหนึ่งไปอ่ะเขาเอาหนึ่งไปเอาใส่ไข่มืออะแล้ว
ตายด้วยกันเถอะ
ใครอะใครได้
อยู่ดีๆก็อยากแม่งเอ้ย
อะ
ชั่วร้าย
เชียร์แล้วไง
อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ตายคนเดียว
พี่อายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องก็ไปอยู่กับพี่แล้ว
อยู่ดีๆก็ตายเฉยไม่มีส่วนร่วมกับสังคมอะไรเลยอยู่ดีๆก็โดนคนยัดไพ่ใส่แล้วก็โดน
โทษครับ ผมจำเป็นครับไม่งั้นผมตาย
โอ
พี่เพชรเอาไพ่น้องไปดิ
้เมื่อกี้ก็จะตายอยู่แล้ว คือแต้มไปยี่สิบห้าอยู่แล้วยังจะมายัดใส่กันอีก
ฮะแต้มพี่ก็จะตายแล้ววิน
พี่พี่พี่มีอะไรสลับไพ่ไหมเอาเอาแต้มน้องไป
งั้นยัดไพ่ให้วินเลยแล้วกัน
ก็อยาก
พี่ยัดไพ่ใส่วิน
ไม่ถ้ายัดไพ่น้องน้องไม่เอา แต่ถ้าสลับไพ่น้องเอาก็ได้
อืม
วินกลับมานี่จะยัดไพ่
นั่นแหละ
ได้เขาไม่กระเด็นน่ะบ๊ายบาย
มันจับเลย
เรียบร้อย
ไม่ทันไม่นะยัดไพ่
เนี่ย
โอ้โหแล้ว
โอ้
โอ้โห
ตบแล้วเขาไม่กระเด็นอ่ะโคตรเศร้าเลย
พี่
เอาผมเมื่อกี้ผมหลบมุมเลยฮะ
พี่เอเลเมนต์ไม่โกรธใช่ไหมครับ
ทุกคนล้วนแก้
ไม่โกรธแต่แค้นไม่โกรธแต่แค้น
แค้น แค้นฝังลึกมากโอ้โห
แค้นฝั่งหุ่น รู้แล้วใครเป็น
โอ้โห
อะไรไปรอดวะน่ะ
พี่เพชรพูดจริงนะเบอร์สิบเท่านั้นที่ช่วยพี่ได้แล้วเขาเอาเบอร์สิบไปพี่ก็เพชร
ใช่ พี่มีเบอร์สิบในตัวสองใบอะคิดว่าจะสุ่มได้ไหมล่ะ
นั่นแหละเบอร์สิบเท่านั้นที่ช่วยพี่ได้พี่เพชร
ดูยังไงว่าแบบใครมีไพ่อะไรบ้างดู
เดา
เออ
อืม
เขาซื้อยาวิ่งเร็วด้วยคนนี้เขาฉลาดเขาซื้อยาวิ่งเร็วมาวิ่งหนียาวิ่งเร็วเขาหมดอายุแล้ว
อย่าวิ่งเร็วบู
ทำเงินได้นิดเดียวเองได้แค่นี้
ไม่นะไม่ทันสปรินต์ไปไกลมาก
โอ้ทำไมกระทานักมายากลเขาสปรินต์ไก่จังวะ
มันวิ่งไวขึ้นห้าสิบ
จริง
มันจะเป็นหน้าต่างด้วย
เปอร์
ที่ไม่หาเล่นตอนนั้นก็คือบอลบอลน่ะดูทรงน่าจะไล่ยาก
อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย
พี่แต่ว่าระเบิดระเบิดระเบิดสองทีก็ตายนะพี่แบบโดนโดนระเบิดสองทีตายเลยนะคนแบบ
ทำทำไมอ่ะทำไมทีปาล์มถึงเป็นคนที่รอดอ่ะ
ใช่
ไอคน ไอคนที่มันไม่ควรอยู่รอดได้ในสังคมทำไมมันเป็นผู้ชนะวะอะไรวะก็ไม่ได้
ฮะ
ไม่พี่
อะโลกใบนี้หมุนเบี้ยวเกินไป
จำไว้พี่ พี่ในในในเมื่อทุกคนมีศัตรูคนเดียวกันแล้ว
ทำไงก็ได้ขอเพียงแค่ทีปาล์มอะมันไม่ชนะก็พอ
โอ้โห
ยังไงก็ได้ให้อะไรเป็นตายก่อนที่จะตาย
อะไรวะเมื่อกี้ก็คือแบบต่ออยู่ดีก็โดนยัดคือแบบคนอะไรยัดได้แบบนี้แบบนี้
เออผมพยายามทำตัวปกติสุดครับไอ้ช็อตนั้นนะครับ พยายามไม่ไม่ให้พี่สงสัยแล้วก็ยัดไพ่ในตอนที่พี่เผลอปั่นปั่นเครื่องอะครับแล้ววางที่กระโดดไว้เพื่อเพื่อหลบหนีอะครับ
อ๋อแย่
โอ้โหนี่มันแผนการโจรกรรม
คือโจรกรรมโคตรโหดอะแล้วแบบพอโดนหนีแล้วแบบคนขายของเล่นมันก็หนีไปไวได้ไง
อ้าว
เว้ยผมอยู่กับคนที่คบไม่ได้
เออมันที่คุยกันไว้นะ
อ้าว
ไม่นะทำทางหนีทีไล่ดีกว่า
มีคนโดดเขาหน้าแทบแข็งไหม
ฮิตบ็อกซ์
ติดด้านสูงโอ้ยหนอ
ปั่นปั่นอยู่ตรงนี้
อ่ะไม่ได้
ปั่นปั่นปั่นตรงโน้น
ไม่อยากพังไม้เลยพี่จะพังไม้ทำไม
ปั่นต่อไป
ไม่ อย่า
อุ้ยมีคนใช้ก่อนจะเก็บ <laughs> ไปปั่นโน้นดีกว่า โอ้โห
เอือก อย่าอย่าโอเค
อูแม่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 เอ
อย่าเรียกแม่เรียกป้า
อย่าแค่
อุ้ยเห็นด้วย
กูสาซ่อนอย่างเนียน
นึกว่าไม่เห็นนะนะ
เฉยจบแล้ว
ศัตรูคนเดียวกันอย่างเหรอ
อุ้ยเขาไม่มา
เทผิดเครื่อง
อุ้ยทางนี้ที่ไล่ดีกว่า ทางนี้ที่ไล่ดีกว่า
ไปไหน
ทางนี้ทางนี้
ไปไหน
ทางนี้ที่ไล่ อู้แม่
เอ้า มาจากไหนวะเนี่ย
เขามีทางที่ไล่เขาหนีได้อะ
ไม่ได้หนีทีละอยู่ดีๆก็ตายเฉย
ไม่ยอมหรอก
ปั่นปั่นอยู่ตรงนี้ ปั่นปั่นอยู่ตรงนู้น
โอ้ย เอา
ยังปันปันอยู่นี้
โอ้โห
โอเค
โอ
แต้ม
้
โอเคกูไม่เข้าเครื่องแล้ว
โอเคไปละ ไม่อยู่แล้ว
เอาไหนบอกเล่นบอลบอลเล่นยากเขาก็
ไม่รู้ว่าอยากอยากลองเล่นไง
แล้วทำไมต้องเป็นเครื่องน้องวะ
ก็มาเข้าเครื่องอยู่คนเดียวก็อื่นเขาไม่เข้าเครื่องกัน
แม่งย้อย
ปั่นปั่นอยู่ตรงนู้น ปั่นปั่นอยู่ตรงไหน
โอ้เพลงเก่ามาก
ไอ้โคตรเก่ายังปันปัน
ไอ้เหี้ยปั่น ปั่น ตรงนี้
ฉันได้โปรด
แล้วแม่งเลย
นี่คนเดิม
ไม่ต้องปั่น
ทำไมต้องเป็นน้องวะ
คนอื่นเขาไม่เข้าเครื่องกันน่ะ ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ
มีอีกคนนึงตรงนี้
ชีวิต
ไหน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 อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีคนเนียน
แม่งนี่คนเขาเข้าเครื่องปั่นเนี่ยน้องแม่งไม่ได้ปั่นที
เออ ไม่ต้องปั่นปั่นทำไมทำไมมันไม่โดนเลยวะ
ใจเย็นครับ
ใจเย็นโอ้กูวิ่งเข้าหาระเบิดไหมนะ
ทำไมบอลไฟมันได้เร็วจังเลยอะเพิ่งใช้ไปลูกหนึ่งหรือว่าจุกสามสิบวิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่หมดก่อน
ชีปาม
ใช่ใช่
สี่
สี่แต้มตอนนี้เอาไปเลย
แต่แต่บอล บอลบอลอะไร
เรียบ
บอลแดงบอลแดงบอลแดงบอลขาวบอลขาวไม่ได้
ใช่เหรอบอลแดงมันได้ลูกเดียวไม่เหรอ
ไม่รู้แต่คือพี่ก็งงเมื่อกี้บอลขาวแทนที่พี่จะได้จากการปั่นเครื่องตอนแรกอะพี่ไม่ได้
ไม่บอลขับมันให้มาสองลูกต้นเกม
แต่พี่ ไม่บอลขาวมันเหลือศูนย์ลูกเมื่อกี้ที่พี่ดู
ใช่ มันให้มาสองลูกไอ้บอลดำกับบอลแดงอ่ะ
เออแล้วพี่ก็ใช้บอลแดงไปลูกหนึ่งแล้วพอตอนที่ตอนที่มามาดักมาดักเอลิเมนต์อะแล้วพี่ก็มาปั่นเครื่องกับเราเมื่อกี้พี่ก็ได้มาอีกลูกหนึ่งคือบอลแดง
โอ้ยกระโดดไม่ทัน
get ปะ
ตอนแดงอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้โห
ไม่ก็มัน
เนี่ย อะไรเนี่ย
มันตาใหม่ไหมหรือว่าอะไรงง
ไม่เมื่อกี้ก็ตาเดียวกันไงตาที่ตาที่พี่ปั่นเสร็จแล้วแบบเราก็ลากมาหาพี่อ่ะแล้วเราก็บอกฮันอ่ะว่าพี่อยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่ก็ใช้บอลแดงไปลูกหนึ่งแล้วพี่ก็ปั่นเราก็ลุกขึ้นมาหาพี่แล้วพี่ก็ได้อีกลูก
โอ้ พี่พี่ น้องจะช่วยพี่เอง
อย่าเข้ามา อย่าไม่ว่าใครนั่นน่ะอย่าเข้ามา
ไม่พี่น้องจะช่วยพี่ น้องจะช่วยพี่น้องบอกเลยน้องจะช่วยพี่
พี่ปาล์มอย่าเข้ามาอ้าว
อ้าวเฮีย
จะบอกจะช่วยนะจะบอกจะช่วยนะ
ไม่ต้องห่วงน้องช่วยแน่
อย่า คนนั้นน่ะอย่า อันตราย
เรียบร้อย
โอเคให้เขาไปตีกันเอาเอง
อย่าอย่า
อ๋อตีเอาแต้มก่อนจะซื้อดิ้งใหม่ถูกแหละ
เอือ
เอาคืน element เอาคืนไป
ไม่เอา
อ้าว
เอาแม่งไอโอ
ว่าอะไรวะ
เอเลเว่นแม่งแตกเฉยเลย
มีคนยี่สิบเอ็ดยังไม่เต็ม
อะไรวะแล้วอยู่ดีๆน้องก็มายี่สิบเอ็ดต้องการอะไร
แม่ งเอ้ยไปแล้วตอน เอ้าแล้วเป็นทหารอีก
แม่ง
อุ้ยหลบหลบแหละไม่อยู่แล้วแถวนี้มันเถื่อน
ไปยังไงวะเนี่ยโอ้ยขี้เกียจไล่อ่
ไม่
อย่าไล่นะถ้าเกลียดก็ไม่ต้อง
ะ
ไม่นะ
ไล่ไม่โกรธ
ฉันไม่ยอมให้คนคนนั้นชนะหรอก
บวกเก้าไอ้นี่มันกะฆ่ากันตายนี่หว่า
สัก พี่มันต้องเอาแล้วพี่เพชรยืนนิ่งไหมพี่อ้าว
ดูมันบวกไปอีกโอ้โหอะไรอ่ะ
สงสาร
จะตายทั้งทีก็ต้องก็ต้องเอาให้สุด
ก็ว่า
ได้ได้จะตายทันทีก็ต้องตายด้วยกันใช่ไหมได้ เอาไม่ตายอย่างแม่งเอ้ยคือไพ่มีเจ็ดแปดสิตั้งยังได้อะไรได้หนึ่งไม่เล่นแล้วไอ้หมดเลย
ดวงดีจัง
ทุกคนทุกคนเราจะบอกว่าถ้าทุกคนอ่ะ ซื้อสับไพ่ธรรมดาไปใส่พี่เพชรอ่ะแน่นอนว่าลบแน่นอนเพราะพี่พี่เพชรมีหนึ่งสองใบ
อือหือ
พี่เพชร
ไม่เล่นแล้ว
พี่พี่พี่เอลิเมนต์ไม่นะ
ทำไมคนอื่นเขาดูชีวิตสงบสุขกันจังเลยวะเนี่ย
โอ้โห พี่ไอายทำให้สุดใจกันมากพี่ไอาย
กรรมตามสนองไหมล่ะ
โอ้ยกำลังสนองกำตามสนองจริง มีบวกอีก
ยังปั่นปั่นอยู่ตรงนี้
อ้า
ไม่ได้ต้องเก้าสิบวิพี่เพชรไล่ได้อยู่แล้วน้องเชื่อ
ยังมัน
พี่ปอม
ทำไมแต้มเขาใกล้กันหมดเลยวะทำไมแต้มมันใกล้เคียงกันน่ะ แล้วคนที่โดนไปเกือบสี่สิบคืออะไรวะ
คือน้องพี่เพชรน้องจะบอกว่าน้องเพิ่งซื้อชิงไพ่ไปเว้ยเพราะน้องคิดว่าพี่เพชรจะไม่มาไล่น้อง ถ้าน้องรู้ว่าพี่เพชรจะมาไล่น้องนะน้องจะซื้อแล้ว
ไล่เลยทีปามันเหลี่ยมอย่าไปเชื่อมัน
จริงทีปาแบบโกหกเก่งมากอินโพส
ไอคนนั้นน่ะไอคนนั้นตัวดีน่ะ
แต่ไอ้คนที่แต้มเยอะสุดอะไอหมอนี่นี่แหละ
นางตัวจื้อ
นี่แหละ เออ เอานางตอดีให้ให้ให้เอาให้แหลกคือ
อยู่ให้แหลก
อุ้ยสวย
แบบคนอื่นเขากำลังเข้าได้เข้าเข็มกันอยู่ดีๆก็เดินมาจากไหนไม่รู้
ผมจะตายอยู่แล้วก็ต้องเอาไป
เออโอ้
ไม่
เอาไป
เงอผมตายอยู่แล้ว แต้มโคตรเยอะ
ตามสนอง
คือสิ่งที่กูไม่อยากจะได้มากที่สุดคือยี่สิบเอ็ด
เรามาดูกันเถอะว่าใบร้อยหนึ่งอ่ะโอ้โหไม่เราจะซื้อการสลับไพ่ร้อยหนึ่งมาทำไม
อุ๊ย
ไม่นะทีปรามเดี๋ยวนะกระจกกระจกมันเป็นอย่างนี้เองเหรอเอ้ย
ฉีก
ปลาที่เป็น
ฟิว เฮียแล้ว
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ
เฮียแล้ว
้
ตายฆ่าน้อง
ตัวคิกเก็ต
อะไรนะเกิดอะไรขึ้นนะ
คิกเก็ตกุ้งคิกเก็ต
ไม่ไม่อย่าไปอุ้มคิกเก็ตอย่าไปอุ้มคิกเก็ตคิกเก็ตเขาตายแล้ว
อุ้มทีปาล์มอุ้มทีปาล์มจากการทีปาล์มซะ
เดี๋ยวทีปามันลุกเองนะถ้าปล่อยช้ามันลุกเองมันแบบมันปวดเกมมันคือ
พี่น้องยี่สิบเก้าแล้วทำน้องอีกทำไมไปเอาทีปาล์มยังไงน้องก็ตายอยู่
ใช่ใช่ใช่
เย้
เขาคิดอะไรของเขาอยู่
อะไรวะทำไมทีปามันต้องรอดเดี๋ยวนะ
อ้าว รอด
เฮ้ย
วินรอด ไม่มีใครตาย
ยังยังไม่ตายแต่คำถามคือจะรอดยัง
เราไม่มีเงินอะเก็บเงินแป๊บนึงนะ
ไม่
โอ้ไปนู่นแล้ว
ฉันได้ใช้การ์ดแดงแล้วฉันได้ใช้การ์ดแดงแล้ว ไม่
ไม่นะ
อย่ามายุ่ง
ทีปาล์มได้โปรดช่วยเราที
บอกเลยว่าไม่มีเงิน
เราไล่ไม่ได้เลยทีปาล์มได้โปรด
ไม่
สู้ๆเราไม่มีเงิน
แบบแลกกันไม่
เรียบร้อย
เรียบร้อย พี่อายมาอยู่กับผมมา พี่อายมาอยู่กับผม ไม่อยู่กับผมเลยพี่อาย
แลกกัน
โอ้
บวกบวก
ไม่ต้องเยอะจบแล้วทีปาล์มชนะ พี่อายพี่อายคือผม
เหรอ
เอ้า
พี่ปาล์มชนะ
ไปอ่ะ
ทำไมถึงเป็นทีปาล์มอ่ะ
ปาล์มไม่มีใครไปยุ่งด้วย
นี่ไงทุกคนมัวแต่ขานทรัพย์สินไปกับการทำร้าย element ตัวจ้อยที่แบบอยู่ดีไม่ว่าดีก็แบบตัวคนมาปาไพ่รัวๆตอนไม่เป็น hunter ก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะแบบไพ่ไปจะสี่สิบอยู่แล้ว
SaveElement
SaveElement
เราต้องใส่แฮชแท็ก
โคตร
SaveElement
ขนาดเลย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะ บ๊ายบาย